สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปปลูกกระชายกันค่ะ กระชายนี่เรามาจากตลาดนะคะ เวลาเราซื้อมาจากตลาดมันก็จะมาเป็นชุดแบบนี้เลยเนาะทุกคน แต่เราจะเก็บแค่รากของมันไปกิน กระชายที่เรากินก็คือรากนั่นแหละค่ะ ส่วนตัวเง่าตัวนี้เราจะเอาไปปลูกฝังดินเอาไว้ เอารากออกหมดแล้วนะคะ ได้เง่าอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกัน อันนี้คือดินที่เราเตรียมไว้จะปลูกกระชายนะคะ เริ่มปลูกกันเลยค่ะ วางไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันเกิดเอง แค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็คือต้นกระชายนะคะ ที่เราเคยเอาเง่ามาปลูกเอาไว้ นี่ค่ะ สวยเลย ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ ตรงไหนว่างเราก็ฝังตรงนั้นค่ะ ตรงนี้ก็มีอยู่กอหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นกระชายนะคะ เคยเอาเง่ามันมาฝังเอาไว้ค่ะ เกิดเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่ามันโดนไก่เขี่ยไปหมด ไม่ได้เอาอะไรมาล้อมเอาไว้ นี่ค่ะ เสียหายหมดเลย งอกออกมาแล้วนะคะ แต่ไก่มันมาเขี่ยหมด แต่ก็ยังเหลือร่องรอยอยู่ น่าจะฟื้นอยู่ค่ะ